สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทั่วไปของชาวราศีพิจิกประจำเดือนกุมภาพันธ์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมเป็นธาตุน้ำเจ้าชะตานะคะได้ Wheel of Fortune กงล้อโชคชะตา ตัวนี้ก็หมายถึงว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วโชคดีโชคร้ายแล้วแต่บุญที่เราทำมาเลยนะคะ สิ่งที่เราเคยทำไว้นะคะมันจะกลับมาถ้าเราทำดีไว้ สิ่งดีนั้นมันจะกลับมาหาเราในช่วงที่ลำบาก แต่ถ้าเราทำสิ่งที่ไม่ดีไว้ สิ่งที่ไม่ดีนั้นมันจะกลับมา ต่อไปสิ่งแวดล้อมที่เข้ามากระทบได้7ดาบจะเป็นคนที่รู้หลักของการหลบเลี่ยง การฉ้อโกงฉ้อฉลเป็นอย่างดี ปิดบังซ่อนเร้นทำสิ่งที่ไม่เปิดเผยก็ได้เช่นกันนะคะ คุณจะจับเขาเนี่ยยากมากเลย เพราะกำจัดหลักฐานอย่างเรียบร้อย เพราะเขารู้ทางหนีทีไล่เป็นอย่างดี คุณจะไม่มีสิทธิ์หรือไม่มีโอกาสจับเขาได้คาหนังคาเขาเป็นแน่นอนค่ะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่คาดหวังเขาเรียกอัศวินดาบเขาชอบใช้อารมณ์คนคนนี้ทำอะไรก็แล้วแต่ต้องให้มันได้อย่างใจ ต้องให้มันเร็วให้มันแรงต้องให้มันทันใจอ่ะอย่ามาช้าอย่ามาทำอะไรยืดยืดยาดยาดไม่ได้ฉันบอกวันนี้มันก็ต้องวันนี้ฉันบอกเดี๋ยวนี้มันก็ต้องเดี๋ยวนี้เป็นคนค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองคือต้องได้ถ้าไม่ได้ฉันจะไม่ทำให้รู้วันนี้ไม่ได้จะไม่เดินไปแต่ถ้าทำคือต้องได้เท่านั้นสิ่งที่ผ่านมานานแล้วได้ The World คนคนนี้สมบูรณ์มากๆเมื่ออดีต 10-20 ปีมาแล้วเคยทำอะไรที่มันสำเร็จทุกๆประการเลยได้หมดทุกทิศทุกทางที่ต้องการรอบโลกเนี่ยฉันทำอะไรก็แล้วแต่มันไม่มีปัญหาเลยมันสบายมากเลยทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันทำมาเนี่ยฉันผ่านมาหมดแล้วเขาทำจนสำเร็จมาก่อนแล้วแล้วก็ทำระดับแบบว่าไปไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้ทำจนมีความสมบูรณ์อ่ะเป็นความสมบูรณ์มากๆเลยสำหรับคนคนนี้คือเราไม่ได้บอกว่าเขาเป็นผู้ถือกฎหมายนะไม่ใช่นะอันนี้เราต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่จนมาถึง3เดือนถึง1ปีที่ผ่านมาเนี่ยแฮงแมนเห็นไหมคะคุณต้องโดนปัญหานู้นปัญหานี้ที่คุณสร้างเอาไว้นะมันไม่ใช่คนอื่นสร้างคือเราสร้างของเราเอาไว้มัดหมดทุกทิศทุกทางก็บอกแล้วไงฮะเวลาแห่งความยุติธรรมอ่ะมันมีจริงมันไม่ใช่ว่าคราวที่ไม่มีมันอาจจะมีเหตุอะไรบางอย่างที่ให้เรารู้สึกว่าอุ้ยความยุติธรรมไม่มีหรอกฉันกินมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วฉันก็ยังอยู่มาได้ฉันก็ยังมีหน้ามีตาอยู่ทุกวันนี้ต้องถามว่าณวันนี้เหลือตังเท่ากับที่พ่อแม่ทำไว้ให้หรือว่ามันน้อยลงหรือว่ามากกว่าเดิมกินสมบัติเก่าหรือว่าทำเพิ่มแล้วกินดอกเบี้ยแล้วคุณจะไปรู้เองอะว่าอ๋อคุณยังต้องโกงยันถึงลูกถึงหลานคุณไปเลยอะเพราะว่ามันจะไม่พอมันก็ไม่ดีมันก็ไม่ถูกแล้วทำไมเราไม่บอกลูกบอกหลานเราว่าฉันเดินมาแล้วมันไม่ได้ มันไม่ได้ยังไงมันก็ได้มันก็สบายชั่วคราวชั่วครู่แต่พอรุ่นลูกล่ะลูกจะต้องมารับกรรมแทนพ่อแทนแม่นะแทนลุงแทนปู่แทนย่าแทนตาก็ว่ากันไปนะมันต้องมีคนรับอยู่แล้วจะไปโยนให้ใครนะความอุดมสมบูรณ์การมีหน้ามีตาเราก็ได้ไปหมดแล้วใช่ไหม The World นี่ไม่ธรรมดาเลยนะคือ The World มาฝันอะไรเป็นจริงหมดพูดอะไรไปต้องอย่างนั้นหมายถึงว่าไม่มีการปฏิเสธอะต้องอย่างนี้ก็คืออย่างนี้เพราะเรามีอะไรคะเรารู้ทางหนีทีไร่เป็นอย่างดีแล้วเรารู้จุดอ่อนจุดบอดว่าจะต้องทำยังไงกับคนคนนี้แล้วเอาอะไรไปยื่นกับเขาเขาถึงจะหนอห่อหมกไปกับเราและเป็นไงฮะวันนี้ติดแฮงแมนก็บอกแล้วไงฮะชีวิตคนเราทุกคนนะจะมีความยุติธรรมมาเสมอๆแต่เมื่อไหร่ล่ะคะเมื่อยามที่คุณหมดแรงเหรอคะเมื่อยามที่คุณไม่มีแรงจะสู้แล้วใช่ไหมคะต้องดูด้วยนะคะว่าวันนี้เราโกงหรือเราทำสิ่งที่มันถูกต้องถ้าเราทำสิ่งที่ถูกต้องลำบากสักหน่อยไม่เป็นไรค่ะอนาคตมันสดใสแน่นอนมันต้องมีคนมองเห็นสิคะว่าคนคนนี้เขาทำดีจริงเขาทำของจริงมันต้องมีคนดีปกป้องคนดีสิคะมันไม่ใช่คนชั่วมาจัดการคนดีซะหมดแล้วก็เหลือแต่คนชั่วแล้วมันจะอยู่ยังไงอะคะความยุติธรรมมันมาถึงแล้วเราบอกแล้วไงฮะว่ายุคนี้ทำดีคุณได้ดีทำชั่วคุณได้ชั่วว่าแต่คุณทำอะไรอยู่และคุณกลับตัวหรือยังเท่านั้นเองแล้วก็รอไปถึงวันที่มันจะสำเร็จโทษนะวันนั้นนะคะมันจะมาถึงเราว่าเราทำอะไรไว้ทำสิ่งใดไว้มันจะเปิดเผยหมดทุกอย่างอะไม่ต้องกังวลไปว่าอุ๊ยฉันทำดีมาตลอดเลยเนี่ยฉันยังอยู่ในเงามืดตลอดเลยเดี๋ยวสปอตไลท์มันก็ส่องคุณจนทุกคนได้เห็นความดีความชั่วแล้วเขาจะรู้เองว่าอ๋อไอการจะตัดสินใครสักคนเนี่ยอย่าเพิ่งไปชี้หน้าด่าเขารอหน่อยดูอีกนิดนึงใจเย็นๆมีอะไรออกมาเนี่ยวิเคราะห์ให้มันถ้วนทีก่อนแล้วค่อยตัดสินใจเพราะการรอคอยมันไม่ช้าหรอกค่ะเราก็ทำอะไรไปก่อนแล้วยิ่งวิกฤตแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะทำให้ตัวเรามีกินไว้ก่อนทำให้ตัวเรา safe ไว้ที่สุดนั้นถ้าเกิดคุณขึ้นอยู่ตลอดเวลามันไม่เข้าเกณฑ์กับคุณแต่ถ้าคุณลงแสดงคุณต้องไปหาแล้วว่าตัวตนของคุณทำอะไรไว้อโหสิกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือไม่ก็ไปบอกไปกล่าวเขาซะว่าเนี่ยฉันทำผิดมาฉันจะไม่ทำแบบนั้นอีกหรือว่าเฮ้ยมันขึ้นหลังเสือแล้วออร่ามันลงยากว่ะเอาคุณก็ต้องตายบนหลังเสือนั่นแหละมันก็ต้องว่ากันไปตามหลักของความถูกต้องมันจะไปนั่งบอกโอ้ขึ้นหลังเสือแล้วมันลงไม่ได้มันต้องมีวิธีที่จะลงนอกจากเราไม่ลงแต่มันมีตั้งหลายวิธีนี่คะที่เราจะลงหลังเสือโดยที่ไม่ให้เสือมันกินเราอ่ะคุณก็ต้องคิดเป็นสิคะมาถึงขนาดนี้แล้วคุณจะคิดไม่ได้เป็นไปไม่ได้นอกจากคุณไม่คิด ต่อไปนะคะเขาบอกว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆเนี่ยเขาได้ Devil มาตัว Devil เนี่ยโอ้โหฟังแล้วมันฉุนเลยมันโมโหเลยมันโกรธเลยหัวฟัดหัวเหวี่ยงเลยแล้วฉันเป็นคนหัวร้อนด้วยจัดการมันเลยดีไหมอย่างเงี้ยเอาไหมเนี่ยความโลภไงฮะไม่หยุดที่จะใช้ความรุนแรงอีกเหรอคะชาวราศีพิจิกกิเลสหนาหรือว่าไอ้ใครจะมาว่าฉันไม่ได้เพราะฉันเป็นคนหัวรุนแรงอยู่แล้วตัณหาเยอะด้วยคนคนนี้แล้วก็มีความร้อนความแรงในตัวโอ้เยอะแยะไปหมดเลย นั่นไงล่ะคุณถึงได้ติด Hanged Man ไงคะ เมื่อ 3 เดือนถึง 1 ปีที่แล้วทำอะไรไม่ได้เลย ใบสุดท้ายคุณเห็นไหมคะ คุณได้ Justice มานะ ถ้าคุณยังไม่หยุด คุณยังไม่หย่อน คุณยังไม่ยอมที่จะละกิเลสของคุณ หรือคุณยังไม่ยอมที่จะทำอะไรที่มันดีสักทีเนี่ย เดี๋ยวคุณจะเจอสิ่งที่มันเป็น Justice นะคะ คุณจะเจอด้วยตัวของคุณเองอะไม่มีใครไปทำให้คุณ มันคือสิ่งที่คุณสร้างไว้ทำไว้นะคะ มันได้มาจากความโลภความอยากได้ใครดี ความเร็วความแรงของคุณอะไรต่างๆของคุณเนี่ยส่งไปให้คนอื่นแรงเท่าไหร่มันก็จะกลับไปหาคุณแรงเท่านั้นเช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะ ปัญหาที่เขาอยากแก้ไขเนี่ยเขาได้ The Fool ความสำราญหรือว่าไอ้การที่มันใช้ชีวิตอย่างสบาย หรือว่าไอ้คนโสดคนเนี้ยมันตีได้หลายแบบนะคะนี่เราต้องบอกแนวทางแก้ไขเนี่ยเขาได้ The Empress มาก็หมายถึงมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ทำสิ่งใดก็จะทำสิ่งที่มันถูกต้องเสมอ แล้วก็ดูแลทุกคนเหมือนดูแลคนในบ้านเหมือนรักทุกคนเหมือนลูกเหมือนคนเป็นแม่มันต้องเสียสละการเลี้ยงดูการกล่อมเกลาใช่ไหมฮะทำตัวให้มันชาญฉลาดแล้วให้เก่งเข้าไว้ทำตัวให้มันดีๆเข้าไว้ แล้วคุณจะแก้ไข The Fool ได้ ถ้าคุณยกระดับตัวคุณสูงขึ้นเป็น The Empress ได้เมื่อไหร่เนี่ยก็จะแก้ไข The Fool ได้ไม่ต้องไปกังวลอะไรเลยว่าเขาจะมารักเราหรือเปล่า หรือว่าเขาจะมาทำร้ายเราหรือเปล่า เขาจะไม่ทำร้ายเรา เขาจะมาเป็นมิตรกับเราเสียด้วยซ้ำไป คุณต้องทำสิ่งที่มันเสียสละบ้าง การให้คนอื่นบ้าง คือแบ่งปันให้ผู้อื่นเขาโดยที่คุณไม่หวังผลตอบแทนนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะแก้ไข The Fool ได้ เขาก็จะไม่มายุ่งกับคุณ หรือถ้าเขาเป็นโสดเขาก็จะมาชอบคุณ หรือว่าคุณก็จะได้คู่สมใจนึกของคุณนะคะ เพราะว่าตัวในหัวใจเขาเนี่ยมันคือสองถ้วย การอยากแต่งงาน การอยากจะได้คนที่กล้าหาญเก่งแล้วก็มีความคิดมีฐานะที่ดี The Fool ไม่ต้องทำอะไรก็อยู่ได้ก็รวยอะทำอะไรก็ได้จะไปไหนก็ได้แก้ไขด้วยการที่ว่าตัวคุณจะต้องเป็นคนจริง เสียสละจริงๆ ยอมจริงๆ ไม่ใช่ fake ตัวตนเราเป็นเช่นไร จงเป็นเช่นนั้น แล้วในใจคุณเนี่ยเป็นสองถ้วย ก็หมายถึงการแต่งงาน เพราะคุณอยากแต่งงานกับคนคนนี้มากๆเลยมาถามว่า The Fool เนี่ยเขาชอบแบบไหนจะทำยังไงให้ The Fool เนี่ยแต่งงานกับเขาได้มั่งเราก็ต้องตอบเลยนะว่าในใจเราอะนะคิดว่าจะได้แต่งงานกับอยู่กินกันอย่างมีความสุขเป็นเนื้อคู่กัน ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเนี่ยแหละไอ้เนื้อคู่สองถ้วยเนี่ยแหละมันเป็นคู่กันจริงมันเข้าขากันจริง คุยกันยอมกันได้หมดแต่ใบสุดท้ายมันคือ The Justice นะคะ ตัว Justice เนี่ยมันหมายถึงความยุติธรรม ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราหวังไว้มันอาจไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังนะคะ เพราะว่าตัว Wheel of Fortune เนี่ยมันมากำกับในตัวตนของคุณ คุณทำสิ่งใดไว้ แล้ววันนี้คุณจะหวังแต่ว่าฉันจะต้องมีความสุขที่สุดเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มันจะไม่เป็นอย่างนั้นไงคะที่ออร่าเคยบอกว่ากรรมมันจะหาจุดอ่อนเสมอๆบังเอิญพิจิกเนี่ยมีคนเนี้ยรักที่สุดเลย หวังไว้มากเลย มันจะทำให้ไม่เป็นอย่างที่เราหวังเราจะอยู่แบบแห้งแล้งนะมันเหมือนกับกรรมมันตามทันอ่ะมันจะตามสิ่งที่เรารักกฎหมายอาจจะตามเราไม่ได้แต่กฎแห่งกรรมมันจะตามเราเสมอเสมอเมื่อเราอ่อนแอและมีจุดอ่อนนะคะ Justice ตัวสุดท้ายเนี่ยให้ยอมรับในกระบวนการซะทำอะไรก็แล้วแต่ให้ยอมรับในสิ่งที่มันถูกต้องเท่านั้นทำในสิ่งที่ตรงไปตรงมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันจะค่อยๆคลี่คลายถ้าเขารับเราได้เขาคือคู่เราแต่ถ้าเขารับเราไม่ได้เขาก็จะไปจากเรามันก็จะเป็นแค่คู่ผ่านเท่านั้นเองนะคะชาวราศีพิจิกมันก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของการงานความโลภแล้วก็การที่รู้สึกเหมือนกับว่าไม่ได้อย่างใจ อยากจะแต่งงานอีก แต่ถามว่าแต่งได้ไหม มันก็ได้แค่คิดนะ พอสุดท้ายเนี่ยมันกลายเป็น justice เข้ามาให้ ความยุติธรรมและความพร้อมของทั้งคู่นะ ถ้าเมื่อไหร่เรายังไม่พร้อม หรือว่าเขาไม่พร้อมแต่เราพร้อม มันก็ยังไปด้วยกันไม่ได้ มันก็ต้องคบกันไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆไปก่อน จนกว่าวาระของกงกรรมกงเกวียนเนี่ยจะหลุดออกจากกัน เมื่อนั้นจะพิสูจน์ได้นะคะว่าคุณคือ2ถ้วย หรือแค่คิดไปเองเท่านั้นนะคะ กฎแห่งกรรมไม่เคยลำเอียงนะคะ เพียงแต่ว่าเวลาไหนจะเหมาะกับใครก็เท่านั้นเองนะคะ เพราะนั้นคำใดในคลิปถ้าไม่สุภาพนะเรากราบขออภัยเป็นอย่างสูงด้วยนะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับราทาโร่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ